สวัสดีค่ะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ตอนนี้เดินทางออกมาจากบ้านสักพักแล้วค่ะ กำลังจะเดินทางไปทำธุระในอำเภอใกล้ๆ แต่ก็ไม่ใกล้เท่าไหร่ ให้ดูบรรยากาศเส้นทางไปนะคะ ต่างจังหวัดในญี่ปุ่นนะคะ ไม่ได้อยู่ในเมือง ก็จะไม่มีอะไรโล่งๆ ดูทิวทัศน์แบบ แบบนี้ค่ะ <laughs> ยังมือใหม่นะคะ พูดก็ยังไม่เก่ง บรรยายยังไม่ถูกอะค่ะ ช่วงโควิดรถก็จะโล่งๆ ตอนที่ยังไม่มีโควิดก็โล่งเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเกือบสี่โมงเย็นแล้ว หนาวแปดองศา อยากกลับเมืองไทยจังเลย คิดถึง อยากกินอาหารไทย อยากกลับเมืองไทยมากๆ เมื่อไหร่โควิดจะหมดนะ มาอยู่ไกลมากเลย มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง ยังงงอยู่เลยค่ะ ธรรมชาติในฝันเกิน อยู่สไกลซะทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> จะถ่ายแล้วก็จะไปพยายามตัด ยังไม่เก่งไม่คล่องเรื่องพูดเรื่องตัดต่อนะคะ ก็ขอโทษขออภัยด้วย ก็พยายาม พยายามนะคะ พยายามอยู่ค่ะ ขอกำลังใจด้วยนะคะ ขอกำลังใจให้แม่น้องซากุระกับซากุระด้วยนะคะ มาอยู่เมืองที่ไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรอะค่ะ ใช้ชีวิตปกติ จะไปไหนทีก็ไกลมาก